ค่อนข้างกว้างเลยนะ จุของแบบจุใจแน่นอนอุปกรณ์ได้มาครบ ถึงจะเป็นตัว C นะคะ ลูกค้าขาแต่บอกเลยว่าพื้นที่ใช้สอย body ตัวรถค่อนข้างยาวค่อนข้างกว้างพอสมควรนะคะ เดินทางใกล้เดินทางไกลตอบโจทย์แน่นอนนะคะซีดานสปอร์ต AMG คันนี้ค่ะลูกค้าค่ะ Mercedes-Benz CLA สองห้าศูนย์ โฉมปี สองพันสิบเจ็ด มาในราคาสุดพิเศษนะคะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าขาคันนี้ออกศูนย์เบนซ์ AMG Dynamic เลยนะคะ แต่งแบบเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ บอกเลยว่าถ้าได้ไปไม่ควรพลาด น่าเล่นน่าสนใจมากๆคันนี้ไอได้เข้ามานะคะ เป็นสีเทานะคะ สีเทาพิเศษกระจังหน้าโครเมียมลูกค้าขาเป็นกระจังหน้าใหม่ไมเนอร์เชนตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์แบบรอบคันเลยสำหรับคันนี้ ในส่วนของแม็กนะคะ เป็นแม็กเดิมจากศูนย์แม็กลายใหม่ด้วยนะ ลูกค้ายางมิชลินขอบ สิบแปด สวยพร้อมใช้งานเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ ตัวนี้ก็ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ เป็นตัวซันรูฟด้วยนะคะคันนี้นะ เป็นตัวหลังคาแก้วนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าสวยถูกใจออปชั่นดีในราคาสุดพิเศษนะคะ แล้วที่สำคัญเร็วแรงแน่นอนนะคะกำลังเครื่องดีๆแบบนี้นะ ในส่วนของด้านท้ายบ้างดีกว่าโลโก้อยู่ครบทุกจุดนี่เลย ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ กล้องหลังนะ และที่สำคัญบอกเลยว่าค่อนข้างกว้างเลยนะ จุของแบบจุใจแน่นอนอุปกรณ์ได้มาครบ ถึงจะเป็นตัว C นะคะ ลูกค้าขาแต่บอกเลยว่าพื้นที่ใช้สอย body ตัวรถค่อนข้างยาวค่อนข้างกว้างพอสมควรนะคะ เดินทางใกล้เดินทางไกลตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ไปกันหลาย ๆ คนหรือว่าไปกันคนเดียวนะคะ บอกเลยว่าคันนี้พร้อมมากๆ พร้อมลุยสุดๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันค่ะว่าคันนี้จะสปอร์ตแค่ไหนไปชมกันค่ะปะว้าว เรามาดูภายในกันบ้างดีกว่าค่ะ ลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยถูกใจคุณลูกค้าแน่นอนในส่วนของภายในนะคะ ดีไซน์สปอร์ตแล้วตัวเบาะนะคะ หัวเบาะดีไซน์สปอร์ตเหมือนกันภายในห้องโดยสารจะเน้นเป็นโทนสีดำจะมีนี่เลยออปชันนะคะ ในส่วนของตัวซันรูฟเพิ่มมาค่ะลูกค้าค่ะนี่เลยนะคะออปชันที่บอกเลยว่าในราคาสุดพิเศษ แต่มีออปชันที่ให้มาค่อนข้างที่จะจัดเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าไอ้นี่เลยพวงมาลัยสามก้านทรงสปอร์ตแบบตัด multifunction paddle shift ด้านหลังลูกค้าค่ะ ตัวจอขนาดใหญ่สล็อตแอร์ ห้าจุดห้า มุม โหมดฟังก์ชันต่างๆนะคะ แล้วก็โหมดแอร์ออโต้นะ และที่สำคัญตัวนี้ไม่มีอะไรเกะกะตรงกลางเลยลูกค้าค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะเป็นตัวเกียร์คอแล้วนะคะ เกียร์คอตรงพวงมาลัย มีตัวจอยควบคุมสั่งการนะคะ สั่งการได้จากตรงนี้เลยนะ ช่องใส่ของใส่แก้วน้ำที่พักแขนนะคะ แล้วภายในของเขาก็จะมีจุดเสียบ ยู เอส บี มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่าชอบถูกใจแน่นอนลูกค้าขาในส่วนของตัวเบาะบ้างดีกว่าลูกค้าขาเป็นเบาะหนังสีดำคาดด้ายแดงนะคะ พร้อมกับตัว Alcantara ตรงนี้นะ แน่นอนว่าไม่อมความร้อนนะคะ ทนทานนะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าขาดูแลทำความสะอาดค่อนข้างง่ายพอสมควรเลยนะคะ และที่สำคัญได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ สามารถ set memory ได้ถึง สาม เซตเลยนะสำหรับตัวนี้ยางปูพื้นแบบรอบคันดีไซน์มาสวยเจ้าของเดิมดูแลตัวรถดีมาก เดี๋ยวเราลองไปนั่งดู feel ด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะปะ มาค่ะในส่วนของด้านหลังบ้างดีกว่าแน่นอนลูกค้าขาไม่ใช่รถที่เล็กกระทัดรัดจนเกินไปวิสัยทัศน์การมองค่อนข้างดีเพราะว่ากระจกเขารอบด้านเลยรวมถึงมีตัวซันรูฟด้านบนด้วยนะคะรถหรูพรีเมียม luxury ขนาดนี้นะคะลูกค้าขาสล็อตแอร์ด้านหลังแยกกันหน้าหลังชัดเจนยางปูพื้นนะคะแบบรอบคันมีที่พักแขนช่องใส่แก้วน้ำนะคะดีไซน์มาสวยนะคะแล้วก็ระบบไฟระบบแอร์หน้าหลังแยกกันแบบชัดเจนเลยลูกค้าได้ในราคาสุดพิเศษนะคะคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะคะลูกค้า ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ นะคะโฉมปี สองพันสิบเจ็ด ชุดแต่ง AMG Dynamic คันนี้นะคะ Dynamic Sunroof ด้วยนะบอกเลยว่าสวยตอบโจทย์ถูกใจคุณลูกค้าแน่นอน เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทใครที่สนใจไม่ควรพลาดเลยเข้ามาชมรถได้เลยที่ดีมคาร์บายกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะหรือว่าอีกหนึ่งช่องทางไอฝากไว้ด้วยไอดีมคาร์หรือไอรถมือสองนะคะลูกค้าฝากติดตามไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย